มาทางนี้ก่อนอันนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นงานที่สมเด็จพระสังฆราชท่านสนใจก็คือโดยพื้นฐานท่านเป็นช่างไม้ใช่ครับอย่างที่ผมบอก ท่านมีงานออกแบบหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเครื่องไม้แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาที่น่าสนใจก็คือโต๊ะหมู่ อ่าโต๊ะหมู่เหล่านี้เป็นโต๊ะหมู่ที่สมเด็จพระสังฆราชท่านทรงออกแบบไว้
อืม
เพื่อใช้สำหรับใช้สอยในวัดหรือว่า ใช้สำหรับประกวดในในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการประกวดจัด
นี่ท่านแกะเองด้วยป่ะหรือว่าแค่ดีไซน์
โต๊ะหมู่ บางชิ้นนะครับบางจุดท่านแกะเองแล้วก็
อืม
แล้วก็เป็นงานที่ท่านควบคุมให้ลูกศิษย์เนี่ยเป็นคนแกะให้
อืม
นะครับมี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 บางชิ้นที่อาจจะมีเรื่องเล่าว่าท่านแกะด้วยฝีมือท่านเองบ้าง
อืม
ใช่ครับโต๊ะหมู่นี้เป็นโต๊ะหมู่ที่ ท่านสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ได้อิงเอาตามลักษณะโต๊ะหมู่ทั่วไปก็คือท่านสร้างให้มีมีชั้นมีเชิงที่เหมาะสมตามความตามความต้องการของท่านครับ
อืม
โดยนอกจากนี้ที่จะเป็นโต๊ะหมู่สี่เหลี่ยมปกติจะเห็นโต๊ะหมู่สี่เหลี่ยมใช่ครับท่านก็ออกแบบโต๊ะหมู่ที่เป็นทรงแปลกๆไปด้วย
อืม
อย่างเช่นตัวอย่างโต๊ะหมู่เป็นสามเหลี่ยมก็มี
อืม
อ่าโต๊ะหมู่เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยก็มี
มีให้เห็นไหมคะ
อ่าไม่มีครับตอนนี้ส่งซ่อมอยู่
อืมค่ะ
โต๊ะหมู่สามเหลี่ยมโต๊ะหมู่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่าคางหมูก็มีฮะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีสามเหลี่ยมแทงออกมาเงี้ยก็มีอันนี้คืองานออกแบบของท่านนอกจากนั้นในงานออกแบบของท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวตัวเครื่องแก้วเนี่ย
อืม อืม
อ่าเครื่องเครื่องแก้วเนี่ยเป็นของที่นำเข้ามาจากยุโรปในสมัยประมาณปลายรัชกาลที่ห้าคือยุคนั้นเนี่ย ประเทศจีนเริ่มวุ่นวายละในสมัยโบราณเราเอาของที่เป็นข้าวของเครื่องใช้เนี่ยมาจากประเทศจีนเพราะเดี๋ยวผมจะได้เล่าต่อไปนะว่าไอ้ของเครื่องใช้มันมาจากจีนยังไง
อืม
ในยุคประมาณปลายรัชกาลที่ห้าต่อรัชกาลที่หกเป็นเป็นช่วงที่เราเริ่มมีความนิยมของจากยุโรปมากขึ้น
อืม
ยุคนั้นเนี่ย เราก็มีการรู้จักที่จะ นำเข้าตัวเครื่องแก้วเหล่านี้มาจากยุโรปแต่ว่าสมเด็จพระสังฆราชท่านสนใจที่จะ ออเดอร์ตัวเครื่องแก้วเหล่านี้โดยที่ท่านออกแบบของใช้ที่มันไม่มีอยู่ในยุโรป
อืม
ขึ้นมาแล้วก็สั่งไปสั่งทำแล้วก็นำกลับเข้ามาโดยท่านมี
สั่งทำ อืม
connection กับลูกศิษย์ของท่านนะครับตัวอย่างของที่เราสั่งทำเองที่เห็นได้ชัดคือตัวชุดน้ำเครื่องนมัสการเนี่ยครับอ่า
อืม
เครื่องนมัสการเนี่ยเป็นเป็นเป็นของที่มองเห็นแล้วก็รู้แล้วว่าเป็นของไทยแน่นอน
อืมเชิงเทียนด้วยเนาะ
คือใช่ครับคือไม่ใช่ของยุโรปต้องเชิงเทียนหรือว่าพานที่มีเชิงแบบเนี้ยมันก็เป็นของที่ ไทยเราเนี่ย สั่งเข้าไปแล้วก็นำเข้ากลับเข้ามาซึ่งแหล่งผลิตของตัวเครื่องแก้วเหล่านี้ครับมันจะอยู่ใน ประเทศแถบสแกนดิเนเวียเช่นเบลเยียมหรือว่าเช็กอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าใช่แล้วมันก็ลงเรือกลับเข้ามาแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงรัชกาล
อืม ครีเอทีฟมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ท่านท่านทรงออกแบบแล้วก็หาชุดที่มีขนาดแล้วก็มี มีรูปแบบที่เข้ากับตัวโต๊ะหมู่ที่ท่านออกแบบด้วยนะครับก็คือหาชุดมาพร้อมกันซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยไอตัวเครื่องแก้วมันจะมีหลักๆสำคัญคือสี่สีก็คือแก้วที่เป็นแก้วเจลายสีใสแล้วก็แก้วสีแดงเนี่ยตัวอย่างสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน
อืม อืม อืม
แล้วก็อีกสีหนึ่งที่สำคัญก็คือสีเขียว
ค่ะ
สีที่มีมูลค่ามากที่สุดหรือว่าหายากมากที่สุดก็คือสีเขียวครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าสีเขียวอะที่เราจัดแสดงในมีแค่สามชิ้นแล้วก็ทั้งหมดที่เหลืออยู่ในตำหนักสมเด็จพระสังฆราชก็เหลือแค่สามชิ้น
อืม อืม
เพราะมันหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ครับ
มันผลิตยากเลย
มันมันน่าจะเป็นสีที่ผลิตยากครับแล้วก็ได้รับความนิยม
อืม
สีแดงเรายังเห็นอยู่หนึ่งชุดแล้วก็สีน้ำเงินเดี๋ยวจะเห็นที่ตู้นู้นอีก
อืม อืมค่ะ
นะครับสีเขียวก็เป็นของที่หายากอ่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นงานออกแบบคือในตรงเนี้ยทั้งหมดเป็นงานออกแบบสมเด็จพระสังฆราชหมดเลยพระพุทธรูปก็ใช่ครับ
อืม อ๋อ
พุทธรูปก็ใช่ท่านมีความสนใจเกี่ยวข้องกับศิลปะของพุทธรูปในยุคต่างๆอ่าเป็นต้นว่าเนี่ยครับท่านก็มีความนิยมที่จะสร้างพระกิ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นพระกิ่ง พระกิ่งนี่ก็เป็นพระที่สมเด็จพระสังฆราชท่านมีความสนใจแล้วก็มีความเชื่อในในตัว พุทธคุณของพระกิ่งเคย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 อันนี้พระกิ่งครับเคยเห็นเคย
อืม เคยเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าคือใส่มันเพื่ออะไร
จับองค์จริงของพระกิ่งครับ คือพระกิ่งเนี่ยครับ พระกิ่งเป็นพระที่ข้างในมีกิ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราเขย่าเขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมีเสียงกึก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 ออกมาเนี่ย
อืมมันคืออะไรเป็นโลหะ
เป็นโลหะเป็นเม็ดเป็นเม็ดกลมๆอะครับที่อยู่ข้างในแล้วก็เราอุด
ค่ะ
อุดฝังเข้าไปข้างในมันจะทำให้มีเสียง
อืม
ไอ้พระกิ่งเนี่ย สาเหตุที่มันจะต้องทำให้ มีเสียงเนี่ยเพราะว่าสันนิษฐานว่ามันน่าจะมาจากสาเหตุที่ว่าเราต้องเอาไว้พกในที่ต่างๆและจะทำให้เราพอจะทราบว่าพระกิ่งอยู่ตรงไหนใช่ครับ
มันอยู่ตรงไหนอ๋อ
มันเอาไว้พกแล้วก็เมื่อพกแล้วเนี่ยฟังก์ชันสำคัญของพระกิ่งคือเป็นพระที่เอาไว้แช่น้ำให้เกิดเป็นน้ำพุทธมนต์
อ๋อ
คือ คนปกติธรรมดาอาจจะท่องมนต์หรือว่าสวดอะไรไม่เป็น ถ้าอยากได้น้ำที่เป็นน้ำพุทธมนต์รักษาโรคเนี่ยทำไงถ้ามีพระกิ่งก็แค่เอาพระกิ่งแช่น้ำแล้วจะเป็นน้ำพุทธมนต์ทันทีโดยไม่ต้องสวดอะไรไม่ต้องสวดอะไรอีกเลย
อืม อืม อืม
นะ พระกิ่งเนี่ย
อืมแปลกดี
สาเหตุที่เอามาทำน้ำพระพุทธมนต์แช่เป็นน้ำพุทธมนต์เพื่อที่จะรักษาโรคภัยต่างๆเนี่ยมาจากความเชื่อที่ว่าพระองค์เนี้ย เนี่ยครับพุทธรูปองค์นี้คือพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระไภสัชยคุรุไวทุรยประภาพระไภสัชยคุรุเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าในความเชื่อ
อันน้อยๆเนี่ยเหรอคะ
อ่าอันอ่าอันอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ทุกทุกองค์ที่เป็นพระกิ่งนะครับ
อันที่บนหินเนี่ยเหรอ อืม
อ่าอันนี้จะอันนี้เรียกว่าพระชัยทุกองค์ที่เป็นพระกิ่งเนี่ยมีความเชื่อมาจากพระไภสัชยคุรุพระไภสัชยคุรุเป็นพระเจ้าในฝั่งมหายานที่เกี่ยวเนื่องกับการรักษาต่างๆไภสัชชะก็คือเภสัชนะครับเกี่ยวข้องกับืยา
อ่า ก็มหายานเนี่ย อืม อ ม อื
มือของท่านเนี่ยจะถือหม้อยาไว้นะทำทำเป็นปางมารวิชัยอ่ะแต่ว่ามือมือมือซ้ายครับท่านจะถือหม้อยาอ่าถ้าถ้าเราดูดีจะเป็นหม้อยาครับ
อืม อืม ก็คือที่อยู่บนผนังใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ใช่ครับใช่ครับเป็นหม้อยาท่านเนี่ยเป็นพุทธรูปที่อ่าเป็นเป็นผู้เจ้าในความเชื่อมหายานที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเพราะว่า
อ๋อโอเค อืม
เอ่อมหายานเขาเชื่อว่า ผู้ที่ไม่มีโรคทางกายและโรคทางใจจะทำให้สามารถบรรลุถึงธรรมะหรือพระนิพพานได้
อืม
จึงมีพระพุทธเจ้าแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็พอที่หลังมาเนี่ยเขาก็สร้างเป็นพระพุทธเจ้าพระสัจจรูปองค์เล็กๆแล้วก็นำมาพกติดตัวไว้ให้รักษารักษาจิตใจเราแล้วก็นอกจากนั้นก็เอาไปแช่
อืม อืม
ให้เป็นน้ำพุทธมนต์รักษาโรคได้
เออ อืม
นั่นเองนะครับอันนี้คือ อ่าแล้วก็สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านก็มีความสนใจแล้วก็มีความเชื่อทางด้านนี้แล้วก็ท่านก็สร้างพระกิ่งขึ้นมาทุกๆปีในแล้วก็พระกิ่งเนี่ยจะเป็นพระที่ปลุกเสกในวันอาบน้ำเพ็ญที่ผมเล่าเมื่อกี้
อ๋อค่ะ
ใช่การอาบน้ำเพ็ญก็คือการสร้างพระกิ่งในวันเกิดของสมเด็จพระสังฆราชทุกๆปีด้วย
อืม อืม
แล้วก็จะเอาพระกิ่งไปพุทธาภิเษกในงานนั้น
อืม
ใช่อันนี้คืองานออกแบบที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปสองเนี่ยคือ พุทธรูปที่เราพุทธรูปนำฤกษ์ ในงาน เสกพระกิ่งในงานอาบน้ำเพ็ญมีความเกี่ยวเนื่องกันเหมือนเดิมครับ ท่านก็จะมีการ ปลุกปลุกเสกหล่อพุทธรูปที่เรียกว่าพุทธรูปนำฤกษ์ก็คือพุทธรูปที่หล่อก่อนพระกิ่งครับก็คือเป็นเป็นพระเป็นพระนำไว้ก่อนท่านก็จะคิดค้นในการเอาศิลปะต่างๆเนี่ยที่ท่านมีความสนใจในยุคนั้นนะครับนำมาสร้างเป็นพุทธรูปนำฤกษ์อย่างเช่นท่านมีการนำศิลปะ ของโบราณอะไรเงี้ยครับมามาออกแบบสร้างเป็นพุทธรูปมีการนำศิลปะสุโขทัยมีการนำศิลปะชวาเนี่ยมาลองออกแบบแล้วก็คิดค้นให้เป็นพุทธรูปในรูปแบบต่างๆขึ้นมาแบบนี้ครับรวมถึงอาจจะเป็นศิลปะ ยุคใหม่ที่มีความ เหมือนกับเหมือนกับคนจริงอะไรเงี้ยแบบนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการออกแบบไว้อันนี้คือพุทธรูปนำฤกษ์ที่สมเด็จพระสังฆราชท่านคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ทรงคิดค้นออกแบบมาจากศิลปะโบราณต่างๆแล้วก็นำมานำมาอะแดปกันแบบนี้ครับอันนี้คือความสามารถของสมเด็จพระสังฆราชอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
แต่ห้องนี้ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นเรื่องราวของสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงสมเด็จพระวรรณรัตน์ก็เป็นเป็นเป็นตำแหน่งสำคัญตำแหน่งหนึ่งของสมณศักดิ์ของเราเนาะ สมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดก่อนสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ท่านเป็นพระที่สำคัญคือรัชกาลที่ห้าท่านนับถือมาก
ตำแหน่งพระพระวรรณรัตน์นี่คือเป็นสังฆราชเหรอคะ
ยังครับ
อ๋อ
พระวรรณรัตน์เป็นพระราชาคณะชั้นสูงมากรองจากสมเด็จพระสังฆราช
อ๋อ
อ่าใช่ครับจัดอยู่ในชั้นสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จนะครับแต่ว่าก็จะรองจากสมเด็จพระสังฆราชลงมา ซึ่งสมเด็จแดงเนี่ยท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้าท่านครองวัดสุทัศน์ในช่วงประมาณ
อืม
แถวแถวรัชกาลที่ห้าครับรัชกาลที่ห้าท่านนับถือมากเพราะว่าสมเด็จพระนัทเนี่ยท่านมีความเก่งกาจเรื่องพระธรรมวินัยมาก
อืม
ท่านท่านท่านเป็นผู้ที่มีศีลแล้วก็มีความรู้เรื่องวินัยของพระหรือว่าคำสอนต่างๆที่เป็นพระธรรมต่างๆนี้เยอะมากๆนะครับจนเป็นที่ยอมรับของรัชกาลที่ห้า
อืม
หลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งคือ สมเด็จแดงนะครับเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่เป็นแม่กองร่วมกับร่วมกับรัชกาลที่ห้าในการสร้างวัดสำคัญวัดหนึ่งก็คือวัดเบญจมบพิตร
อ๋อ
อ่ารัชกาลที่ห้าท่านให้สมเด็จแดงเป็นผู้ควบคุมในการ
อืม
สร้างวัด
อืม
เบญจมบพิตรในฝั่งในฝั่งสงฆ์นะครับว่า
หมายถึงว่าท่านเคยอยู่วัดเอ่อที่ฝั่งธนมาก่อนแล้วก็พอได้รับสมณศักดิ์แล้วก็ค่อย move มาที่นี่ใช่ไหม
ท่านมาอยู่ที่ที่วัดสุทัศน์แต่ว่าในปลายชีวิตของท่านนะครับ ท่านไปสร้างวัดวัดหนึ่งก็คือวัดที่พี่บอกเมื่อกี้คือวัดโพนิมิตรใช่เพราะว่าวัดโพนิมิตรสถิตมหาสีมารามนะครับเป็นวัดบ้านเกิดของพ่อแม่ของท่านคือนิวาสถานเดิมของท่านอยู่ที่ตรงนั้นก็เลยบริเวณวัดโพนิมิตรวัดโพนิมิตรเนี่ยตั้งชื่อมาจากนายโพกับนางมิก็คือพ่อชื่อโพแม่ชื่อมิก็เลยตั้งชื่อว่าวัดโพธินิมิตรหรือว่าโพนิมิตรเนี่ยเมื่อก่อนเรียกวัดวัดใหม่วัดใหม่โพมิ
วัดโพนิมิต อ๋อ อ๋อเออเออ อืม อืม อ๋อ อืม
ก็คือชื่อพ่อชื่อแม่ของท่านในบ้านของท่านเนี่ยครับท่านก็สร้างไว้
อืม อืม
ซึ่งวัดโพนิมิตรสถิตมหาสีมารามเนี่ยเป็นวัดที่เอ่อเป็นวัดที่เรียกว่าเป็นวัดมหาสีมาวัดเดียวของฝั่งมหานิกาย
ค่ะ
ฝั่งธรรมยุทธ์เรามีมหาสีมาเยอะแยะเลยนะครับวัดราชประดิษฐ์วัดราชประดิษฐ์ราชบพิตรอะไรอย่างนี้ที่เป็นมหาสีมาก็คือมีสีมาอันใหญ่สามารถทำสังฆกรรมได้ในหลายๆที่ของวัดใช่ไหม
อ่าค่ะ ค่ะ
ในฝั่งมหานิกายเราเนี่ย สมเด็จแดงท่านก็โชว์ความสามารถโชว์ความเก่งกาจในความรู้ทางด้านพระวินัยก็คือท่านลงไปสร้างวัดโพนิมิตรเนี่ยให้เป็นสถิตมหาสีมารามหรือเป็นสีมาอันใหญ่ในฝั่งมหานิกายซึ่งมีแค่วัดเดียวด้วย
อืม
เพราะว่าที่สำคัญอีกอย่างนึงคือท่านเป็นผู้ชำระเนี่ย
อืม
เป็นผู้ชำระตำราผูกสีมาที่เรียกว่าสีมาคาถาเนี่ย
อืม
อ่าสีมาคาถาเนี่ยได้รับความนิยมในช่วงประมาณรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าในการ ยุคนั้นเนี่ยมีการปฏิวัติพระธรรมวินัยขึ้นมาไม่ใช่ปฏิวัติเรียกว่าชำระพระธรรมวินัยหลายๆอย่างขึ้นมา สีมาคาถาตัวนี้เป็นงานที่สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงเนี่ยท่านได้ได้รวบรวมชำระแล้วก็นิพนธ์ไว้ก็เป็นต้นแบบของการผูกสีมาในยุคต่อๆมานะครับนี่คือความสามารถของท่าน ส่วนความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือท่านเป็นคนแรกคนแรกในประเทศไทย ที่แปล ศีลของพระเรียกว่าพระปาติโมกข์ครับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
อืม
สมเด็จแดงท่านเป็นคนแรกที่แปลมาเป็นภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ครับสมัยสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการทรงจำหรือว่าการแปลเป็นภาษาบาลีนะการการทรงจำภาษาบาลีหรือว่าการแปลแค่บางข้อที่ที่ที่ศึกษากัน แต่ว่าสมเด็จเนี่ยท่านก็ได้แปลไว้แล้วก็ จารึกลงใบลานเนี่ยครับกลายเป็นรากฐานของการศึกษาพระธรรมวินัยที่ทำให้ปัจจุบันนะครับเราไม่ต้องไปศึกษาที่ภาษาบาลี
อืม อืมอืม
ถ้าพระสงฆ์อยากทราบศีลหรือวินัยของพระเนี่ยก็ภาษาไทยก็ได้โดยที่มามีรากฐานมาจากการแปลของสมเด็จพระ
อืม อืม ท่านก็จีเนียสเนาะ
พระวรรณรัตน์ใช่ครับท่านมีความรู้เรื่องภาษาบาลีมากท่านมีความรู้เรื่องพระธรรมวินัยมากมีความเก่ง
อืม อืม
แล้วก็ท่านก็ยังเป็นอุปัชฌาย์ของสมเด็จพระสังฆราชด้วยนอกจากนั้นเนี่ย สมเด็จแดงเนี่ยท่านก็ยังเป็นอุปัชฌาย์ของพระสังฆราชอีกองค์หนึ่งคือสมเด็จพระสังฆราชอยู่วัดสะเกศ
อืม
สมเด็จแดงเป็นอุปัชฌาย์ของสังฆราชทั้งถึงสองพระองค์นะครับ
อืม
โดยที่ตัวท่านเองไม่เป็นสังฆราช
อืม
องค์แรกก็คือสมเด็จพระสังฆราชแพของวัดสุทัศน์เราองค์ที่สองคือสมเด็จพระสังฆราชอยู่วัดสะเกศเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จแดงทั้งคู่เลยเป็นเป็น
อืม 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 อืมที่ท่านไม่เป็นคือท่านไม่รับหรอหรือว่า
ยุคยุคนั้นนะครับ จริงๆพูดกันตรงๆคือสถาบัน ฝั่งพระมหากษัตริย์ท่านอุดหนุนฝั่งธรรมยุตมากกว่า
อ๋อ อ๋อว่าท่านอยู่มหานิกายเออ
ใช่ครับยุคนั้นก็คือยังมีเจ้านายที่เป็นพี่น้องของรัชกาลที่ห้าหรือว่าจะเป็นอาของรัชกาลที่ห้านะครับ
อ่าอ่าเข้าใจ อ่าอ่าอ่า
ปกครองเป็นใหญ่อยู่ในฝั่งธรรมยุตก็เลย
อืมอืมอืม
สมเด็จพระสังฆราชก็เลยอยู่ในฝั่งธรรมยุตที่เป็นพระบรมวงศานุวงศ์แบบส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จำนวนมากใช่
เออเข้าใจ อืมอืม
แต่ว่าสมเด็จแดงท่านก็ได้รับสมณศักดิ์พิเศษ พิเศษขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งที่สมสมเด็จแดงท่าน
อืม
เป็นสมเด็จพระวันรัตที่ไม่เหมือนสมเด็จพระวันรัตรูปอื่นก็คือถือตาลปัตรที่เป็นพัดยศนะครับที่มีความ วิจิตรสวยงามกว่าสมเด็จพระวันรัตรูปอื่นหรือว่าสมเด็จรูปอื่นนั่นถือว่าสมเด็จแดงท่านได้รับเกียรติยศสูงสุดละ
อืม อืม
นี่คือสมเด็จแดง กลับมาที่สมเด็จพระสังฆราชครับหรือว่า ตรงนู้นดีกว่า ถ้าเดินต่อไปตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นเครื่องลายครามหรือของที่รับพระราชทานนะครับอาจจะผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดมากหรอก
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นของที่ได้รับพระราชทานมาในแต่ละวาระหลายๆวาระตรงนี้ก็จะเป็นเตียงที่สมเด็จพระสังฆราชแพรท่าน ประทับอยู่หรือว่าจำพระคือ โดยเรื่องเล่าครับหรือว่าคำบอกเล่าเขาบอกว่าเตียงนี้เป็นเตียงที่ลูกศิษย์ที่เป็นช่างไม้เนี่ยก็เก็บเก็บถวาย
อืม
แล้วก็ตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ยุคสมเด็จพระสังฆราชเมื่อก่อนก็ตั้งอยู่กับพื้นเนาะ แล้วก็เชื่อกันว่าสมเด็จท่านเนี่ยก็เคยประทับอยู่บริเวณนี้แต่ว่าท่านก็ถือข้อวินัยว่า พระสงฆ์เนี่ยไม่ควรนอนในเตียงที่มันสูง
อ๋อ
ท่านก็ปูเสื่อนอนใกล้ๆนี้แทน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นที่ทรงงานของสมเด็จพระสังฆราชบนเตียงเนี่ยจะแสดงอะไรครับจะแสดงเรื่องราวที่เป็น สัญญาบัตรของสมเด็จพระสังฆราชตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นชั้นสามัญจนถึงท่านได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์เราสมัยก่อนเนี่ยสามารถเขียนอักษรขอมได้ ผมต้องบอกว่าในสมัยโบราณนะครับในการเขียนเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาหรือภาษาบาลีเนี่ยเราจะเขียนด้วยอักษรขอม
อืม
ก็คืออักษรที่พัฒนาการมาจากอักษรเขมรโบราณนะครับ
อืม
ไอ้อักษรขอมเนี่ยมันจะเขียนภาษาบาลีเป็นนะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะโตเราไม่ใช้อักษรไทยเขียนเพราะอักษรไทยเนี่ยไม่มีความเอื้อเฟื้อในการเขียนเขียนภาษาบาลี
อ๋อ
อ่า
อืมแล้วเขาไม่ใช้บาลีไปเลยอะ
เราก็ใช้อักษรไทย อ่าบาลีมันไม่มีอักษรครับบาลีมันเป็นภาษาที่ไม่มีอักษร
อ๋อ
คือภาษาก็คือเสียงเสียงพูดใช่ไหมครับอักษรก็คือตัวเขียนที่เอาไว้เอาไว้เขียนเขียนเสียงพูดเนาะ
อืมอืม อ๋อค่ะ อืม
ภาษาบาลีมันไม่มีอักษรเราก็ต้องใช้อักษรขอมแทนเขียนภาษาบาลี
อืม อ๋อเพิ่งรู้อืม อืม
มีหลักฐานที่สำคัญคือพระเจ้าอยู่หัวในสมัยก่อนนะครับต้องเรียนบาลีแล้วก็เรียนอักษรขอม
อืม
พระเจ้าอยู่หัวสามารถเขียนอักษรขอมได้ครับเนี่ยในลายเซ็นเนี่ยครับนี่คือลาย
อืม
ลายพระปรมาภิไธยหรือว่าลายเซ็นของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เนี่ยท่านไล่ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าครับนี่คือลายเซ็นของรัชกาลที่ห้า เนี่ยครับ ท่านเซ็นชื่อของท่านเองเนี่ยเป็นอักษรขอม เนี่ยอันนี้อย่างนี้ครับปรมินทมหาจุฬาลังกรณสมา
อืม
อ่าเขียนเป็นภาษาบาลีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นลายเซ็นของรัชกาลที่หกปรมินทมหาวชิราวุธสมารุ่นก็ลายเซ็นของรัชกาลที่เจ็ดปรมินทมหาประชาธิปกัสสมาอ่าอย่างเงี้ยครับแต่พอรัชกาลที่แปดก็ก็ก็คลี่คลายแล้วท่านก็เซ็นเป็นอักษรไทยแล้วท่านไม่ไม่เพราะท่านเรียนฝรั่งท่านเขียนไม่ได้แล้ว
อืม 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 อืม
นั่นเองครับอันนี้ก็คือ
อืม
เป็นชีวิตของสมเด็จพระสังฆราชเรื่องของใช้ครับของใช้ต่างๆของสมเด็จพระสังฆราช ที่ท่านเคยใช้งานอยู่
อืม
นะครับเป็นของที่ก็อยู่ในตำหนักเนี่ยครับตั้งแต่ดั้งเดิมคือของทุกอย่างที่อยู่เนี่ยเป็นของที่อยู่ในตำหนักสมเด็จพระสังฆราชทั้ง
มันมีทำเป็นแบบเป็นสมุดขะหนังสือขายไหมฮะที่เกี่ยวกับ
ดั้งเดิม มีครับมีหนังสือนำชม
เออ
นำชมพิพิธภัณฑ์นะครับเล่มละพันหรือว่าพันสองไม่แน่ใจใช่ครับข้างล่างมีใช่ครับถ้าเกิดถ้าเกิดถ่ายผมไปแล้วก็อยากทานข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมีรูปประกอบด้วยก็
เออ ข้างล่าง อ๋อโอเคโอเค เออเออถ้างั้นดูกันก็ได้ได้
ดูหนังสือต่อได้ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดที่บางชิ้นผมไม่ได้เล่าแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่
อืมคือเป็น very detail นะ
ใช่ครับแล้วก็มันจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับก่อนหน้านี้ว่าตำหนักมันเคยเป็นอย่างไรมามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างที่ผมเล่า
อืม อ๋อค่ะ
ก่อนที่ผมเท้าความมาว่าตำหนักมันเคยมีอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างหรือว่าบรรยากาศในยุคก่อนที่ จะเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นยังไงก็มีอยู่ในหนังสือ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ใช่ ตู้อันนี้ตู้ครับนี่เยอะเลย ที่เป็นที่เป็นเครื่องสีน้ำเงินเป็นแก้วเจรไนสีน้ำเงินที่ที่ผมบอกว่าสั่งมาจาก
อืม ที่ออกแบบโดยท่าน
ใช่สแกนดิเนเวียเนี่ย
อืม เก่งว่ะ
แล้วก็ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ออกงานเป็นงานออกแบบของสมเด็จพระสังฆราชเหมือนกัน <laughs> งานออกแบบสมเด็จพระสังฆราชมีอยู่ทั้งข้างในและข้างนอกครับก็คือทั้งตัวตู้ทั้งขาสิงเนี่ยเป็นขาสิงที่สำคัญก็คือเป็นของที่
อืมขาสิง
หาดูได้ยากเพราะว่าสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ อ่าใช่ครับไม่เกินรัชกาลที่หนึ่ง
อืม
ไอ้ตู้ขาสิงจริงๆไอ้เนี้ยมันไม่ใช่ตู้มันคือต่างมันมีแค่นี้ครับมันคือต่างไม้ยาวๆที่เราไปทำอะไรก็ไม่รู้
หมายถึง อ๋อ
ดั้งเดิมครับใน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 ที่ผมบอกว่ามันน่าจะเก่ากว่านี้นะ
อ๋อแล้วมาต่อเติมใช่ไหม
มันคือต่างใช่แล้วสมเด็จท่านน่ะท่านก็เห็นว่าเฮ้ย ต่างมันเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้มันยาวผิดผิดผิดรูปผิดร่างนะท่านก็เลยเห็นฟังท่านของว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นตู้ได้
อืม
ท่านก็เลยออกแบบแล้วก็ต่อขึ้นมากลายเป็นตู้
เออ
ขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่ท่านทำไว้โดยที่เอาต่างเก่ามาต่อขึ้นเป็นตู้แล้วก็ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่เอากั้นระหว่างห้องกลางกับห้องกรรมฐานแต่เดิมตู้นี้มันเคยอยู่ มันเคยอยู่ในช่องนั้นไงช่องที่อยู่
ประตู
หลังอ่าใช่อยู่หน้าประตูตู้นี้
อืม
แล้วก็นี่ครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องลอยคามที่นำเข้ามาจากจีนแล้วก็เป็นของที่ได้รับพระราชทานมาในรัชกาลต่างๆที่ก็เป็นของที่รับพระราชทานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ
สมเด็จท่านเป็นคนที่เก็บรักษาของใช้ต่างๆอย่างดี
โอ้
ด้วยความชื่นชอบของท่านท่านเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นเป็นตู้สมัยนั้นเลยค่ะ
ตู้เนี่ยครับเป็นตู้ใหม่แต่ว่าได้รับแรงบันดาลใจจากตู้ดั้งเดิม
อ๋อ
คือตู้เมื่อก่อนมันหน้าตาอย่างนี้แหละครับ
อืม
ในยุคที่สังฆราชอยู่ตู้นี้มันก็เอาไว้ใส่ของแต่ว่าอีกฟังก์ชันหนึ่งคือมันเอาไว้กั้นห้องด้วยจริงๆสมัยโบราณนะครับในตำหนักนี้มันก็ถูกกั้นเป็นห้องห้องโดยใช้ตู้เนี่ยกั้น
อืม อ๋อ
ใช่แล้วก็ตู้นี้ก็เอาไว้ใส่ของแต่ดั้งเดิมสมเด็จท่านเป็นคนเก็บของดีครับท่านไม่เก็บของอะไรไว้เรียราดท่านเก็บของขึ้นบนชั้นบนตู้หมดเลยตู้นี้มีจำนวนเยอะมากเต็มไปหมด
ฉลาด อืม ศิลปินอะเนาะ
ใช่ครับท่านมีความเป็นศิลปินสูงมากมีเต็มไปหมดเลยอยู่ในตำหนักเอาไว้เก็บของแบบนี้ครับดั้งเดิม
อืม อืม
พอเราทำพิพิธภัณฑ์เราก็รื้อตู้นั้นออกแล้วก็
อืม
จัดจัดแต่งมันใหม่
อืม
โดยโดยใช้ตู้ใหม่ที่รับแรงบันดาลใจมาจากตู้เดิม
ค่ะ
ทำเป็นขยายออกไป